สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลาย
นี่ มาทางนี้เอามา
เพราะว่า
แซมซั่นขวัญเมืองนะคะ
ไอ้ตู้ท้าก็ไอ้
นี่ให้เขาขาย
ตอนนี้อีกวัน การปฏิบัติธรรมนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันของครอบครัวเรานะคะ เป็นเจ้าภาพอาหารหลักในวันนี้นะคะ
เอาไปอยู่ทางโน้นนายมาอยู่ทางนี้มันจะได้มองเห็น อย่างนั้นมาแล้วก็มองเห็นเด็กข้างหลัง ทางนี้ด้วย
วันนี้เราเป็นเจ้าภาพหลักนะคะครอบครัวกูเหมาแล้วก็ ลูกพร้อมลูกหลานนะคะ
นี่ด้วย
ชบ สาธุนะคะโมทนาบุญแล้วกันนะคะ
วันนี้โยมผู้ใหญ่เหมาทรัพย์มากพร้อมครอบครัว FC ด้วยครับ FC ด้วยเป็นเจ้าภาพอาหารน้ำปานะในวันนี้
FC ด้วยนะคะ
โอ้มีแต่ของ
โอ
ยี่
้
ห้อครับ
ยี่ห้อ
ขอยี่ห้อ
แฟนต้า
อาจารย์
ใจเน้นคักขนาดบัดนี้
ถูกใจเนนมากเลยค่ะวันนี้
พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกเหมือนเดิมนะครับ
ถ่ายตอนนี้ไหมยังไงนะ
พรุ่งนี้เหมือนเดิมเนาะอีกวันหนึ่งเนาะ
ของพ่อคำแม่ปุ๋ยพร้อม
เคนมอม
ครอบครัวลูกหลาน
ลูกหลานแล้วก็ FC
นี่ก็ไปติดตรงนู้นเลย
โอ้
ครับ
ร้อนโอ้
ตอนนี้นะครับก็ได้ วันนี้เราเป็นเจ้าภาพนะครับวันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับวันนี้เนาะ ถวายอาหารนะครับสำหรับการปฏิบัติธรรมของเราในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีอาหารหลายอย่างนะครับวันนี้นะครับ
เนนผมนี่ก็บ้านมุนกี่
นี่ก็ พระคุณเจ้าก็ได้พิจารณาอาหารแล้วนะครับ อันนี้ปลาไม่ธรรมดานะครับปลารัดพริกนะครับ นิมนต์นะครับนิมนต์นะครับนิมนต์นะครับ ไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับ FC นะครับที่ เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับแล้วก็ สำหรับครอบครัวของเราในครั้งนี้นะครับเป็นเจ้าภาพในการ ถวายอาหารในครั้งนี้นะครับเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับวันนี้นะครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ทานข้าวเสร็จนอน
รับรองว่าได้ฉันหมด
อันนี้ก็ จะเป็นเนนนะครับเนนนะครับรอนะครับวันนี้เนนนะครับรอ
เน้นหิวมากจนกัดมือตัวเองแล้วนี่
เนนหิวไหมครับเนน
หิวข้าวจนกินมือตัวเองแล้ว
ไม่หิว ไม่หิวครับไม่หิวฉันไปเมื่อกี้เอง
อุ้ยน่ะ
วันนี้พี่เนนจองอะไรแล้วครับวันนี้พี่เนนนะครับ วันนี้จองอะไรครับวันนี้
จองทุกอย่างเลย
เป็นต้า
เป็นพ่อหมานะครับพ่อหมานะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คุมเนนคุมพี่เนนครับพี่เนนต้องคุมก่อนครับ
สายบุญนะครับสายบุญนะครับ คุ้มเนน อ๋อพี่เนนตะคุมก่อนเดี๋ยวไป รับ
เดี๋ยวจะพิจารณาก่อนพระอาจารย์
พิจารณาก่อน
เดี๋ยวจะเพิ่งใจเย็นๆใจเย็น ดูให้เต้าเลยได้ป่ะ
ตอนนี้พี่เนียนของเราก็ จุดจ้องแล้วนะครับพี่เนียนนะครับ
อ้าว
ใครครับพี่เนียนนะครับวันนี้พี่เนียนเยอะเลยครับทั้งหมดกี่รูปครับนี่14ใช่ไหม14บ่13หรือ14
อ้าวอ้าว
14นะครับ
อ้าว พิจารณาข้าวได้อ้าวเร็ว
มาพิจารณาเลยครับพิจารณาเลยนะครับ
พิจารณาข้าวได้
เดี๋ยวให้พ่อมหาเราเชิญชวนนะครับมา
ครับก็เชิญชวนนะครับวันที่2วันสำคัญวันตักบาตรบนหลังช้างอีกวันหนึ่งนะครับ ครับที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมของเราเรียนเชิญสายบุญครับ ให้มาดูนะครับว่าเป็นยังไงครับสถานที่วัดของเรากับการจัดงานนะครับ
แต่ว่าวันที่2ช้างเราเยอะกว่า
วันที่28ครับ
28ที่ผ่านมานะครับ
ครับ เรียนเชิญครับอยากให้มาดูอยากให้มาสัมผัสกับตัวเองครับถึงจะรู้
เรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นอะไรนะเป็นประเพณีบ่
เป็นประเพณีเราจะจัดเป็นประเพณีของบ้านเราครับ
อ๋อ ฮะ
ก็ประมาณ30กว่าได้อยู่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาของเรามีบุญส่งมีน้ำอ้อยมาด้วยนะครับอัดสามานะครับของเราอัดสามาแล้วก็สีดอโดโดแล้วก็ซับมังคดมาด้วยนะครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอาจารย์ยังไม่เสร็จรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนนี้พี่นินของเราก็มีอาการ <laughs> อยากฉัน
โอ้ยฉันโดนัทไปเมื่อเช้าโดนัทตั้ง5ก้อนเนอะ
หิวแล้วนะครับ
โอ้เหรอ
สาม พี่เนนบอกว่า3นะครับพี่เนนบอก3
พูดผิดเหรอขอโทษครับ
อ้าวจ้าได้
แล้วพ่อมหาจะได้มาหรือเปล่าครับพ่อมหา
ก็ไม่แน่ครับแต่ถึงหายก็น่าจะบางทีเราอาจจะไม่มาหรอกว่ามาแต่คนครับว่าไม่มีบุคลากรช่วย
วันที่ 2 โอเคนะครับ ใช่ครับโอเคนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยสำหรับ
เราจะทำงานครับ ครับ
FC นะครับ
ดูอาหารการกินของวัดเราจัดขึ้นนะครับแต่ละวันนะครับดู
ถือว่า ดูครับดูครับยิ่งใหญ่และอลังการนะครับดูครับ
มารับรองว่าท่านไม่อดแน่นอนนะครับ
โอเคครับ
ได้ ด้วยความร่วมมือจากศรัทธา FC นั่นแหละ
อ๋อครับ
ทุกสายบุญครับมาจากจิตศรัทธา
ดูครับดูครับดูพี่นินของเรานะครับ
อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นนี่เขาเอิ้นสร้างเลยเพราะเขาไม่เอิ้นผมเลยเขาเอิ้นเขาข้ามเขาเอิ้นนะเขาข้าม
มาครับมา ของกินของเรานะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับใครอยากมา
อิ่มกันทั่วหน้าครับอิ่มท้องอิ่มบุญกลับไปครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รวยอะไรครับ
รวย
เป็นมหาเศรษฐีนะครับ
นี่ดูครับ
มาครับใครอยากมาร่วมทำบุญกับเราก็มาได้นะครับมาครับมา สำหรับพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ
เขาบอกขอหนึ่งตัว
ทันหมดหรือเปล่า
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เอาว่านี่
ฝากทุกท่านทุกคนด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
โอ้ได้ปลาหนึ่งตัว ชอบปลาลาดพริกหนึ่งตัว
นี่ก็
อ้าวขอเชิญชวนชาวพุทธสุดใต้เหนือ
พี่เมน
มาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเพื่ออุปถัมภ์
มานี่เด้อ ถ้าทำได้หมดวันที่ 2ไม่ให้ศึกหรอกเด้อ
ให้พระสงฆ์ของเราเป็นหลักนำเผยแผ่ธรรม
เขาไม่ซื้อเขาจะบิณฑบาตต่อวันที่ 3
โอ้
คำสอนสืบต่อไป
น้ำด้วยน้ำด้วย
อยู่จนสิ้นเดือนเลยใช่ไหม
ขอเชิญชวนมวลพี่น้องเราสาธุชน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเลย
ทั้งหลาย
นมมาเปล่านมอ่ะ
ที่
เบน
มีอยู่ทิศทั้งสี่ วันนี้พระสงฆ์เรารับอาหารไปฐานไปแล้ว
โอ้
วันนี้เป็นวันที่ 31 นะก็ขอ ชาติเชิญชวนมวลพี่น้องสาธุชนร่วมทำบุญตักบาตร เป็นทุกวันบุญของเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 25 มีนา จนไปถึงวันที่ 2 เมษาซึ่งวันที่ 2 เมษานั้นเป็นการทำบุญตักบาตรพระบนหลังช้าง ซึ่งเป็นประเพณีจารีตของบ้าน สำโรงพิมานโพนเงิน ตลอดถึงบ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ฉะนั้น พระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ก็คือท่านพระครูใบติกาสมานสมหิโต ผู้นำทางจิตวิญญาณของสำนักสงฆ์ ตลอดถึงผู้นำทางชุมชนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ ซึ่งมีนามว่าผู้ใหญ่เหมาทรัพย์มาก เพื่อที่จะ ชักชวนมวลพี่น้องเราสาธุชนให้เกิดประโยชน์เกื้อกูล เราร่วมอนุโมทนาบุญในเช้าของวันนี้ด้วยและวันต่อๆไป สำหรับญาติโยมที่ ประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายอาหารหวานคาวพร้อมกับน้ำปานะก็ติดต่อได้ที่ เราท่านสาธุชนเพื่อที่จะบอกข่าวบุญทั่วๆไปฉะนั้นถึงอย่างไรก็ตาม จารีตประเพณี เอาบุญบวชเณรภาคฤดูร้อนและก็ตลอดถึงประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ซึ่ง ต้องเป็นการปลูกฝังลูกหลานตั้งแต่เยาว์วัยให้รู้จักคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน หากใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบหากมีครบควรเรียกมนุษย์สาเพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงจึงขออนุโมทนา กับคณะศรัทธาพี่น้องเรา ทั่วสารทิศมาจากทิศทั้งสี่ จึงขออวยพรว่าคุณพระพุทธสุดเลิศประเสริฐล้ำคุณพระธรรมจงช่วยอำนวยรักษา คุณพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอภิญญา ขอจงมาช่วยปกปัดขจัดภัยทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญธรรม
อะไรอีกนมเปล่า นมไหมนม น้ำผลไม้นั่นน่ะ เอานมเล็กกับไป เดี๋ยวเอาไอติมด้วย
ตอนแรกตอน ของพระอาจารย์ ฮะ เป็นตึกเศร้าได้บ่
ตอนนี้ก็ร่วมถวายอาหารนี่นะคะ อ่ะถ่ายเลย
สาธุ โมทามิ สุขภาพแข็งแรง
ค่ะตอนนี้ พระคุณเจ้ากับเนนก็พิจารณาอาหารแล้วก็เหลือพ่อขาวแม่ขาว นี่แล้วก็เสิร์ฟด้วยไอติมค่ะวันนี้มีพิเศษ ไอศครีมด้วยนะคะ
คนชอบของหวาน <laughs> คนชอบของหวาน
คน ชอบของหวานบริการของหวานนะคะตอนนี้
เอา
อะไรหนักหวานเราไปดูนะคะว่าเนนน้อยเราพิจารณาอาหารอะไรมาบ้าง
อะไรครับ
โค้กเป๊ปซี่ นี่ไม่ใช่
โอ้โห วันนี้มีเมนูโปรด พี่เนนด้วยนะคะ เมนู ปลา อะไรครับ
อะไร
ปลาราดพริกหรือปลานึ่งมะนาว
ไม่รู้อะไรเป็น
โอ้กินผักด้วยนะครับ เนนนั้นทำไมไม่เห็นเอาอะไรมาเลยน่ะเนน แค่ลูกชิ้นอย่างเดียว
กัปตันค่ะ
เนนกับตัน โอ้ แค่แต่ลูกชิ้น เนนนี้เอาอะไรนี่ เนนนนนี่กินแต่ผักเลยโอ้ เนนนนชอบผัก วันนี้ก็ ครอบครัวของเรานะคะพร้อมกับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ เป็นเจ้าภาพอาหารหลักในวันนี้นะคะทั้งน้ำปานะแล้วก็อาหาร ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะที่ร่วมคะแนนมานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องด้วยนะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมือง ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมของข้าวไม่หมู